สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟน Xiaomi 13T Series ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็น Co-Engineer กับเลนส์ Leica นะครับ ซึ่งมาในคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า Masterpiece Inside ในวันที่ 27 กันยายน 2566 เนี่ยก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับที่โรงแรม Marriott กรุงเทพ ภายในงานมีการจัดบูธภาพถ่ายและตัวอย่างภาพที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ Xiaomi 13T Series มาให้รับชมกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ ยังมีการนำ Cyber Dog ซึ่งเป็นหุ่นยนต์สุนัขที่ทาง Xiaomi เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานมาโชว์ตัวกันในเวที นอกจากนั้นก็ยังมี Leica Photographer อย่างคุณพรพจน์ กาญจนะหัตถกิจ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้านคุณภาพของการถ่ายภาพจากเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi 13T Series ตัวนี้อีกด้วยนะครับ โดยที่ 13T Pro นั้นจะจำหน่ายใน 2 รุ่นความจุ อันได้แก่ RAM 12 GB และ ROM 512 GB ในราคา 19,990 บาท และรุ่นความจุ RAM 16 GB และ ROM ที่ 1 TB ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 23,990 บาท และในส่วนของตัว Xiaomi 13T RAM 12 GB ROM 256 GB ในราคา 15,990 บาท คราวนี้มันจะมาพูดถึงในส่วนของสเปคเจ้าตัว Xiaomi 13T Pro กันนะครับ Xiaomi 13T Pro นั้นจะมากับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9200 Plus กระบวนการผลิตที่เป็นการประหยัดพลังงานสูงสุดที่ 4 นาโนเมตรสำหรับเจ้าตัวการ์ดประมวลผลกราฟิกนะครับหรือ GPU นะครับจะเป็นตัว ARM Immortalis G715 นั่นเองครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ RAM แล้วก็ ROM นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น RAM แบบ LPDDR5X นะครับ ซึ่งตัวนี้ RAM จะมีทั้ง 12 GB แล้วก็จะมีตัว ROM นะครับอยู่ที่ 512 GB แล้วก็ RAM 16 GB กับ ROM อยู่ที่ 1 TB เลยทีเดียวครับ หน้าจอนั้นจะเป็นแบบ Full HD Plus นะครับ อยู่ที่ 6.67 นิ้ว การแสดงผลนั้นจะมีรูสำหรับตรงกล้องด้านหน้าหรือ Punch Hole Display ซึ่งก็จะไม่มีติ่งห้อยลงมานะครับ นอกจากนั้นนะครับ หน้าจอยังเป็น AMOLED 12 บิตที่ 68 ล้านสี ด้วยระบบความลึกของสีที่ HDR10 Plus ความละเอียดอยู่ที่ 2712 คูณ 1220 ในขณะเดียวกันความหนาแน่นของเม็ดสีนั้นจะอยู่ที่ 446 ppi นั่นเองครับ อัตรา refresh rate สูงสุดจะอยู่ที่ 144 Hz ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ 2,600 นิตนั่นเองครับ ระบบสัมผัสจะอยู่ที่ 480 Hz ซึ่งเป็น Touch Screen Sensing Nit นะครับ กระจกจะเป็น Corning Gorilla Glass 5 วัสดุของตัวเครื่อง ขอบเครื่องนะครับจะเป็นอลูมิเนียม และจะมีระบบกันน้ำและป้องกันฝุ่นละอองนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น waterproof และ resistant to dust การกันน้ำที่ความลึกอยู่ที่ไม่เกิน 1.5 เมตรนะครับ ตามมาตรฐาน IP68 สีที่มีจัดจำหน่ายนะครับ มีสีดำ สีเขียว และสีฟ้า เฉพาะสี Alpine Blue นะครับ ที่จะมาพร้อมกับการหุ้มด้วยหนังเทียม วัสดุนะครับจะเป็นหนัง Bio Comfort Vegan Leather ซึ่งเป็นวัสดุที่เคลือบสารหลายชั้น ให้ความรู้สึกนุ่มสบายเมื่อสัมผัส คราวนี้มาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับ ที่บริเวณด้านหลังของทั้ง 2 รุ่นนั้น หากเป็นสีเดียวกันก็จะแยกกันไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ ว่าเป็นรุ่นธรรมดาหรือเป็นรุ่นโปร แต่ถ้าเกิดเป็นทางด้านข้างซ้ายตัวเครื่องดีไซน์ก็จะเป็นแบบโล่งๆ ไม่ได้มีปุ่มกดใดๆอยู่มากนะครับในส่วนของตรงนี้ ปุ่มกดทั้งหมดจะไปอยู่ทางด้านบริเวณขวามือ ก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียง และปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนั้น ทั้ง 2 ดีไซน์ที่ให้มานั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกัน มีช่องไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ถัดมาเป็นพอร์ตอินฟราเรดสำหรับสั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ร่วมกับเจ้าตัว Mi Remote ซึ่งอันนี้สะดวกมากๆนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของด้านล่างกันนะครับ มีช่องใส่ซิมการ์ด ช่องใส่ไมโครโฟนรับเสียงสนทนา ช่องเสียบสายชาร์จ USB Type C และลำโพงของตัวเครื่องนั่นเองครับ วัสดุของฝาหลังตัวนี้จะเป็นกระจกนะครับ ขนาดและน้ำหนักนะครับ จะอยู่ที่ความยาว 162.2 มิลลิเมตร กว้าง 75.7 มิลลิเมตร และความหนาของตัวเครื่อง 8.49 มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ 197 กรัม ขนาดและน้ำหนักฝาหลังจะเป็นหุ้มหนังนะครับ ความยาว 162.2 มิลลิเมตร ความกว้าง 75.7 มิลลิเมตร และความหนาของตัวเครื่อง 8.62 มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ 193 กรัม กล้องหลัง 3 ตัวระดับโปรจาก Leica ซึ่งตัวนี้มีการถอดรูปแบบและ character ของสีสันจาก Leica มาด้วยนะครับ อันที่ 1 เลยครับ กล้องหลักจะเป็นความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซล ประกอบไปด้วยชิ้น LENS สูงถึง 7 ชิ้น ระบบกันสั่นสะเทือนด้วยชิ้น LENS แบบ OIS รูรับแสงกว้างสุดที่ f 1.9 และขนาดเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ถึง 1 ต่อ 1.28 นิ้ว กล้องตัวที่ 2 นะครับ เป็นกล้อง telephoto คราวนี้มาพร้อมความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซล และชิ้น LENS ถึง 5 ชิ้น LENS รูรับแสงกว้างสุดอยู่ที่ f 1.9 เซ็นเซอร์จะเป็นขนาด1/1.28 นิ้ว และนอกจากนั้นยังมีดิจิตอลซูมที่ 20x ตัวที่ 3 นะครับ จะเป็นกล้องมุมกว้าง ความละเอียดที่ 12 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับชิ้น LENS 5 ชิ้น ที่รูรับแสงกว้างสุดที่ f 2.2 คราวนี้มาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับ ความกว้างของกล้องหน้านั้นจะอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล ด้วยชิ้น LENS ทั้งหมด 5 ชิ้น รูรับแสงกว้างที่ f 22 มาพร้อมกับฟิลเตอร์จาก Leica ไม่ว่าจะเป็น Leica Sepia Leica Blue Leica Natural Leica Vivid Leica Black and White Neutral Leica Black and White High Contrast วิดีโอของกล้องหน้านั้นจะเป็นแบบ HDR ด้วยระบบ HDR10 Plus สูงสุดที่ 1080p ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับ รวมไปถึงระบบ Full High Def High Def การบันทึกวิดีโอด้วยกล้องหลักนะครับ จะเป็นแบบ HDR ด้วยระบบ HDR10 Plus สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมต่อวินาที นอกจากนั้นยังมี 8K ที่ 24 เฟรมต่อวินาที โดยเป็นอัตราส่วนที่ 7680 คูณ 4320 4K ที่ 24 เฟรมต่อวินาที 30 เฟรมต่อวินาที 60 เฟรมต่อวินาที แล้วก็ Full High Def 1080p High Def 720p จะอยู่ที่ 30 เฟรมต่อวินาที นอกจากนั้นยังมีไฟล์ Log ที่ 10 บิต ให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับ วิดีโอ Slow Motion ก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ เพราะมีตั้งแต่ 120 เฟรมต่อวินาที 240 เฟรมต่อวินาที และ 960 เฟรมต่อวินาที จุดต่างของทั้งสองรุ่นนั้นจะเห็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ โดยในรุ่น Pro นั้นจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ความคมชัดสูงสุดที่ 8K frame rate ที่ 24 เฟรมต่อวินาที ส่วนในรุ่นธรรมดาจะถ่ายได้ที่ความละเอียด 4K frame rate 60 เฟรมต่อวินาที แบตเตอรี่และการชาร์จนะครับ ในส่วนของการจัดการแบตเตอรี่ Xiaomi Surge สามารถที่จะใช้เจ้าตัว 13T Pro ชาร์จเร็วแบบ Hyper Charge ที่ 120 วัตต์ ชาร์จเต็มตั้งแต่ 0 ถึง 100% ภายในเวลา 19 นาที ด้วยโหมดเพิ่มเติมประสิทธิภาพ หรือจะชาร์จเต็มที่ 100% ในเวลาเพียง 24 นาที ในโหมดปกตินั่นเองครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 13T เฉยๆ จะรองรับ Turbo Charge 67 วัตต์ โดยทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีความจุของแบตเตอรี่เท่ากัน และทั้ง 2 รุ่นนั้นจะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องนะครับ ระบบระบายความร้อนจะเป็นระบบเทคโนโลยี Liquid Cool ซึ่งจะช่วยให้เกิดความเย็น แล้วก็ทำให้ตัวเครื่องไม่ร้อนจนเกินไป มาดูในส่วนของความปลอดภัยนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบ AI ปลดล็อกด้วยแบบใบหน้าหรือ Face Detection ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ระบบเสียงจะเป็นระบบ Dolby Atmos การเล่นเสียงรองรับไฟล์เสียงในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น MP3 FLAC APE AAC OGG Wave AMR AWB รองรับเสียงความละเอียดสูงของการเล่นวิดีโอแบบ MP4 MKV WebM และ 3GP รองรับการแสดงผล HDR เมื่อเล่นเนื้อหาของวิดีโอแบบ HDR10 HDR10 Plus Dolby Vision ระบบปฏิบัติการจะเป็นแบบ MIUI 14 Android 13 คราวนี้มาดูความแตกต่างระหว่างรุ่น 13T Pro และ 13T ธรรมดา ในส่วนของระบบชิปเซตนะครับ รุ่น 13T Pro นั้นจะเป็น Dimensity 9200 Plus ส่วนรุ่น 13T ธรรมดานั้นจะเป็น Dimensity 8200 Ultra ในส่วนของ GPU ในรุ่นของ 13T Pro จะเป็น Immortalis G715 MC11 ส่วนรุ่น 13T จะเป็น Mali G610 MC6 ส่วนแรมนะครับ รุ่นของ 13T Pro จะเป็น 12 GB และ 16 GB ในรุ่นของ 13T เฉยๆนั้นจะเป็น 8 GB และ 12 GB ในรุ่นของ ROM หรือความจุตัวเครื่องรุ่น 13T Pro นั้นจะมีให้เลือกตั้งแต่ 256 GB 512 GB และ 1 TB ส่วนในรุ่น 13T นั้นจะมีแค่ 256 GB ในรุ่น 13T Pro สามารถถ่ายได้สูงสุดที่วิดีโอ 8K และความละเอียดแบบ Log ที่ 10 บิต ในรุ่นของ 13T นั้นจะถ่ายได้เพียงแค่ 4K เท่านั้น และไม่มีระบบ Log แบบ 10 บิตนะครับ การชาร์จในรุ่นของ 13T Pro จะชาร์จเร็วที่ 120 วัตต์ ในขณะที่รุ่น 13T นั้นจะชาร์จเร็วได้ที่ 67 วัตต์เท่านั้น เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปิดตัวของเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือซึ่งกำลังเรียกได้ว่าเป็นกระแสอย่างร้อนแรงที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Xiaomi 13T Series ซึ่งทั้ง2ตัวนั้นเพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไรครับกับการที่มีการพัฒนาเรื่องของคุณภาพและศักยภาพด้วยระบบกล้องและ LENS ที่พัฒนาร่วมกับ LEICA รวมไปถึงเรื่องของการใช้เจ้าตัวชิปเซ็ตแล้วก็ ROM และแรมที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆณเวลานี้ด้วยระบบชาร์จที่เรียกได้ว่าเป็นที่โด่งดังของทาง Xiaomi นั่นก็คือ 120 วัตต์ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับรุ่นนี้ชอบไม่ชอบซื้อไม่ซื้ออย่างไรคอมเมนต์ให้เราฟังกันด้วยนะครับเพราะแอดมินก็อยากได้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
HYPER PIXEL.